มาแล้ว ครับ ขบวน รถด่วน พิเศษ ขบวน ที่ยี่สิบสอง นะครับ กำลัง เข้าจอด บุรีรัมย์นะครับผม วันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานี
ใช้รถดีเซล
บุรีรัมย์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ราง แด วู สองห้า
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
สามห้า ทำ
ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริการต่อไป
ขบวน มา นะครับ ขบวนรถด่วน
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกครั้ง
พิเศษดีเซลราง ขบวนที่ยี่สิบสอง
Attention please.
จากต้นทาง
Welcome to Buriram
สถานี
Station. Please check your belongings before leaving the train.
อุบล ราชธานี
The State Railway Company appreciates choosing our services and looks forward to serving you again.
ปลายทาง สถานี กรุงเทพ อภิวัฒ น์นะครับ
Thank you.
กำลังจอดหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบุรีรัมย์นะครับ ออกแล้วนะฮะ สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ยี่สิบสอง เป็นขบวนเที่ยวรองสุดท้ายนะครับ กำลังออกจากสถานีบุรีรัมย์ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบหกนาที วันนี้ออกตาม เวลานะครับ ไปแล้วนะครับ ขบวนที่ยี่สิบสอง วันนี้ ทำเวลามาได้ดีมากๆเลยนะครับผมออกตามเวลานะครับ